จะพามาชมที่ดินในเขตเทศบาลนะครับ อยู่ติดกับถนนลาดยางทางเข้าหมู่บ้านนะครับ แปลงที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ บ้านขามนะครับ ตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินในเขตเทศบาลนะครับ อยู่ติดกับถนนลาดยางทางเข้าหมู่บ้านนะครับ แปลงที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ บ้านขามนะครับ ตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา แปลงที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ จะเป็นที่นาแปลงนี้เลยนะครับด้านหลังจะเป็น โคกหนองนานะครับของเราจะอยู่ติดกับ แปลงนานะครับด้านหน้าของผมนะครับ หน้ากว้างติดถนนลาดยางนะครับอยู่ที่สามสิบสามเมตรนะครับที่ดินจะ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับของเราจะเป็นที่นานะครับอยู่ต่ำกว่าถนน ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ด้านนี้นะครับ จะเป็นรั้วกำแพงของโรงเรียนนะครับ โรงเรียนประถมนะครับ โรงเรียนบ้านโนนตาวิทนะครับ ในเขตเทศบาลด้วยนะครับแปลงนี้นะครับมีไฟฟ้ามีประปา มีเพื่อนบ้านพร้อมนะครับ เสาไฟฟ้าจะอยู่หน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ เหมาะสำหรับมาสร้างบ้านนะครับมาเปิดกิจการค้าขายได้นะครับ ฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็น บ้านของเพื่อนบ้านนะครับจะเป็นร้านขายของชำนะครับ ของเราจะเป็นที่นาแปลงนี้เลยนะครับ ภายในแปลงที่ดินนะครับก็จะมี ต้นเคนาอยู่หนึ่งต้นนะครับ ด้านหลังจะเป็น ไร่นาสวนผสมเป็นโคกหนองนานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมนะครับ ต่ำกว่าถนนลาดยางด้านหน้าเนี่ยประมาณสักหนึ่งเมตรแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับจะเป็นหน้าแปลงที่ดินของเรา หน้ากว้างอยู่ที่สามสิบสามเมตรนะครับยาวไปจนถึงด้านท้ายนี่อยู่ที่ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ บริเวณนี้จะเป็นดินเหนียวนะครับเหมาะสำหรับมา ทำโคกหนองนาได้นะครับอยู่ใกล้ๆกับ คลองส่งน้ำนะครับของชลประทานนะครับ ของเราจะอยู่ในเขตเทศบาลนะครับอยู่ห่างจาก ถนนสี่เลนนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองหกถนนเพชรมาตุคานะครับ บริเวณด้านข้างไก่ย่างท่าช้างนะครับลงมาประมาณ หนึ่งกิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับห่างจากตัวอำเภอห่างจากเซเว่นห่างจากตลาดท่าช้างสถานีรถไฟท่าช้าง อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณกิโลครึ่งแค่นั้นเองนะครับนี่นะครับเป็นนาแปลงเดียวนะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่สามงาน เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด ตารางวา ขาดอีกนิดเดียวแค่นั้นเองนะครับจะครบสองไร่นะครับ รูปแปลงที่ดินนะครับดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราได้นะครับ แนวเขตที่ดินชัดเจนนะครับมีการทำรังวัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามแนวคันนานะครับ มาจนถึงคันนาบริเวณนี้นะครับไปจนถึง ด้านหน้ารถของผมนะครับ บริเวณนี้จะเป็นต้นแคนาใหญ่นะครับตรงกลางนะครับจะมีต้นแคนาใหญ่ อยู่หนึ่งต้นนะครับ พื้นที่บริเวณนี้จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลหนึ่งร้อย หกสิบเจ็ดเมตรนะครับน้ำไม่ท่วมนะครับห่างจากตลาดมาเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับเซเว่นซูเปอร์มาร์เก็ตไก่ย่างท่าช้างนะครับ ประมาณไม่เกินกิโลครึ่งนะครับห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับมาเพียง ยี่สิบ กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมแนวเขต ทางด้านท้ายนะครับ อยู่ติดกับ โคกหนองนานะครับ บริเวณนี้ขุดโคกหนองนาได้สบายๆเลยนะครับเนื่องจาก โครงสร้างของดินจะเป็นดินเหนียวนะครับ ขุดสระเก็บน้ำได้นะครับ เหมาะสำหรับมา สร้างบ้านสวนนะครับทำร้านอาหารร้านกาแฟได้นะครับของเราอยู่ติดถนนทางเข้าหมู่บ้านนะครับด้านในตรงไปจะเป็น หมู่บ้านนะครับบ้านส้มนะครับเป็นเขตติดต่อกับตำบลช้างทองอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับของเราจะอยู่ ในเขตพื้นที่บ้านขามนะครับเขตเทศบาลตำบลท่าช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา ห่างจากกรุงเทพมหานครนะครับก็ประมาณสัก ไม่เกินสองร้อยหกสิบกิโลเมตรนะครับ นี่นะครับจะเป็น บ้านของเพื่อนบ้านอยู่ด้านข้างนะครับด้านหน้าจะเป็น บ้านเรือนของเพื่อนบ้านทั้งหมดเลยนะครับฝั่งตรงกันข้ามของเราจะเป็นร้านขายของชำ ของเรามาทำร้านอาหารได้นะครับเปิดร้านค้าร้านขายของชำได้นะครับอยู่ ใกล้ๆกับประตูทางเข้า โรงเรียนนะครับโรงเรียนโนนตาวิทย์ด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามทักไลน์มาได้นะครับราคานะครับเจ้าของที่ดินตั้งไว้ ยกแปลงนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาท เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนไม่ติดภาระนะครับ เนื้อที่ ตีสักสองไร่เลยแล้วกันนะครับเนื่องจากขาดอีกเพียง นิดเดียวนะไม่ถึงหนึ่งตารางวา จะครบสองไร่นะครับหนึ่งไร่สามงาน เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด ตารางวา ตีเป็นสองไร่เลยนะครับ นี่นะครับหลักเขตของเรา จากบริเวณนี้นะครับยาวสามสิบสามเมตรไปจนถึง แนวเขตของเพื่อนบ้านเลยนะครับ ขายยกแปลง หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทเป็นที่ดินในเขตเทศบาล ห่างจากถนนใหญ่มาเพียง หนึ่งกิโลเมตรนะครับเลี้ยวมาบริเวณด้านข้างไก่ย่างท่าช้างนะครับ ห่างจากตลาดห่างจากสถานีรถไฟท่าช้าง ประมาณกิโลครึ่งแค่นั้นเอง ท่านใดสนใจสามารถกดเข้าดูพิกัดใต้คลิปของเราได้เลยนะครับแปลงนี้สามารถพูดคุยต่อรองกับทางเจ้าของได้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ